สบายดีพี่น้อง ใส่ตาหน่างพี่น้อง
เริ่มสิดึงตะนางแล้วพี่น้อง ลมขนาด ลวงยาวนี่2 เมตร เขาขายเป็นกิโล กิโลละ 13,000 กีบ ประมาณ 45 บาทเด้อพี่น้องเด้อ ขายเป็นกิโล ก้อหนึ่งนี่มีอยู่ประมาณ 20 เมตร อันนี้คาดเดาละล่ะ
มา คนใส่บ่า คนละบ่าปะ
ว้า โตหนักแท้เด้อเฮ้ย กิ้งเอาแหละ
แบกนำกัน ต้นเข้าไป
ฮะ มา ใส่บ่าก่อน
ป้า บ่ได้ดอก บ่ได้ดอก ซุมเจ้าเอ้ย
เอาขึ้นนำกันเด้ ดึงสองคนนี่
สองคน
เอาไหมผู้เดียว
หนักแท้ได้หั่น
เอาเมื่อกี้มันคือย่อไปได้จ้ะ
มันก้อน้อยตัวนี้ มีก้อน้อยก้อหนึ่ง
เออ หนักเลยเนาะ
50 กว่าโล
50 โลหนึ่ง
มันมีจังหวะเลย
เอาลอง
53 โลนี่แหละ
เออ โอเคเนี่ย
บ่ได้ บ่ได้
เออ บ่ได้
ไปเอาพก ไปเอาพก
กิ้งไปเฮ้ย
กิ้งไปมันพกไปเว้ย
กิ้งไปเนาะ ตัวนี้บ่ต้น ตัวนี้เอาไว้อันหนึ่งก้อนหนึ่ง เอาไว้ตัดไปใส่
เออ เอาไว้ก้อนหนึ่ง
ก้อนหนึ่งไป เออ ก้อนหนึ่งเลยปะ เออ ตัวนี้แหละ ตัวนี้
โอ้ย ตัวใดก็เอาเถอะเนาะ เออ กิ้งเอาไป ไป ไป โอ้ย ลมขนาดพี่น้อง อันบ่ฮ้อนปานใดดอก เพราะว่ามันมีลม แดดอยู่แต่ว่ามันลม ตอนนี้ก็ 11 โมงแล้วพี่น้อง 11 โมงสิเที่ยงแล้ว ช่วงเช้าข้อยบ่ได้เฮ็ด มือยังจังอยู่ เสาตัวนั้นเจ้าได้เอาอันลวดมัดเอาแล้ว ตัวเจ้าปิ่นอัน ปิ่นอันนั้นมาหั่นเด้ ลมขนาด
สบายดีพี่น้อง อะไร คือว่าสบายดีหรือยังบ่
ยังเลย
เอามองนี่ไปก่อน บ่หรือว่าไหนบ่พุ่น
หันกลับด้าน หันกลับด้าน
บ่าวกระโตด บ่าวฝรั่งมาซอย อ้อมอันนี้ปะไว้แล้วก็ยากดอกพี่น้อง ยังบ่ได้เฮ็ดหยังดอก เอาต้นลำไยกับหน่อไม้ไปปลูกไว้แล้วก็ยาก
ขนาดไปหลังเนาะ เดี๋ยวก็ได้แล้ว เอามือขาดึง
ดึง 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 ผมก็ยังไม่ทันถมเนาะ เดี๋ยวละ ถมทีหลัง
เจ้าคือบ่ถมแหละนะ
ถมทีหลังก็ได้หรอก เออ ถมคุ้มก่อนก็ได้ดอก
ยังอยู่นี่ ได้เรื่องนะ
พอดีแหละ ดึงหันมานี่ก็พอดีฮอดเนาะ สนมัน ฮอดบ่เฮ้ย
ชี้มาดู
ฮอดบ่เฮ้ย 20 เมตรนะ
นะ
ลาวว่าว่าก่อหนึ่ง 20 เมตร
เออ เป็นแบบนี้วะ
ได้แล้วเว้ย สามคน เราก็เป็น ถึงอยู่วะนี่ นี่เอาค้อนตีมาหลอกวางนี่ก่อนก็ได้แหละ
ขนาดช่างมัน 2 เมตรได้นี่ ตะนางนี่ มันเป็นนำราคาเด้อพี่น้องเด้อ คันราคาสั้นก็สิโลถูกกว่า อันนี้ราคายาวก็สิโลแพงขึ้นมา อ้อมแบ่งัวควายบ่เข้า แล้วก็เขาไปอันขุดขนานปลูกผักได้ สั่งเพื่ออันอ้อมเท่ากะหน้าเพิ่นอยากเลี้ยงเป็ดพี่น้อง สิให้เลี้ยงโซนทางพุ้นแหละ ทางหลังพุ้นแหละ เอาเป็ดน้อยมาปล่อย แล้วก็ขุดคุ้มปล่อยน้ำลงให้มันลอย
มาต่อพี่ต่อ
หมากแปบไปสิ
กับหมี่เนาะ
หมากถั่วแห่กะดกดกพี่น้องเอ้ย มาปิดไปกินแล้วเด้อนี่
ตีล็อกไว้สิบ่นี่
มันบ่เข่งเด้นะ
เพราะมันอันนั้นพูดได้ห่างนะโพดเอาว่ะ มันจ่อคือตัวนั้นยังว่าเด้อเนาะ ว่าบ่
อะไรห่าง
มันห่างกันอยู่แล้วเสา ถึงอยู่แล้ว
มันแข็ง
ไอโต
ดึงแห้งๆแม่สองคนนึง อ๋อ โอ้ยบุกเข่าครับ มันไม่เข่าหยอกหยอกตัวนี้หยุดหยุดหยุด
หมอนี่จะเยอะอย่าก้าวกลางดูอยู่ตรงนี้แหละเออ
หนึ่งสองสามยังไง พอมันอยู่หรอก มันเข่าหรอก
ตัวนี้เก่งกว่าหมู
มัน
มันใจเลยนะตัวต่อได้ค่ะ
ล้างล้างมาพี่ก่อนล้าง
สิต่อเลยเด้อพี่น้องเด้อ
คู่อันเนี่ยคู่อัน คู่บ่ คู่หน้าบ้าน เขาที่จับกันทำตรง
ก็พอเดียวเนาะ ม่วนเลยบอก
บ่แม่นตัวนั้นตัวที่ ได้ตรงไหน
อ๋อมัน
ดึงอีกดึงอีกบ่เอาตัวน้อยเอา
เล็กนี่นะนี่
ดึงหลอกไปหลอกไปแล้วกับตีทับลังก็ได้หรอกปะ พอดเครื่องหนึ่งเลยได้อพี่น้องเด้อ กินเอ็มร้อย
สบายดีอ่ะสบายดีพี่น้อง
เต็มร้อยสปอนเซอร์พี่น้อง
สปอนเซอร์
ตัวแบบโจรได้พี่น้องเลยลม
โจรมานี่
ลมเนาะ
ห่อผิวมันจะได้อย่างนี้ได้เนาะเป็นย่านดำขนาด
ว่า
มีแต่คนใจย่านดำ มันจะสร้างนี่แหละบริย่านดำดอกพี่น้องเอ้ยเฒ่าแล้วก็ยามัน
ไป
<laughs> ต่อเลยพี่น้องเด้อเมื่อกี้นี่นั่งพักผ่อน พอดีพอดีเลยเนาะ แต่บ่พอหวังว่าสิบ่ได้ซื้อเพิ่มนะ เกือบหมื่นแล้วพี่น้องนี่เฉพาะตะนางนี่กะ
3 ล้านถ้วนบ่
3,195,000
10,000เท่าไหร่สั่ง
10,000กะ3,500,000
3,500,000 โคตรนะ ธรรมดาเนาะ
9,000ละไป9,000กระโตดเลย
9,000 บาท เราต้องย่องตอกข้างในตอกข้างเทิงก่อนบ่ล่ะ ตอกเทิงก็ดึงข้างเทิงน่ะ เรือบาดเดียวเลยบ่ บาดเดียวเลย
ผู้ได้เกือบ6 ล้านละเบิดนี่ ทั้งเสาทั้งปูนทั้งแห่ทราย6 ล้านกีบพี่น้อง6 ล้านกีบกะ 20,000
นี่ได้
20,000หมื่นกว่าเกือบ20,000
ยันเสาลูก
18,000ประมาณนี้แหละ เฮ็ดหัว ลาไปก่อนเด้อพี่น้องคลิปนี้ก็ขอบคุณเบิดสุขุสุคนทุกไลค์ทุกคอมเมนต์เข้ามาชมรับชมช่องกาน้าตาอ้นเด้อจ้าเด้อ ไปชมช่องกระโตดต่อเด้อพี่น้องเด้อ กับอาลัง